ข้อหวยฮือฮาเลขทะเบียนรถเครนพิธีตอกเสาเข็มวัดดังปทุมธานีสวัสดีครับ แอดมิน มาพบแฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งช่วงนี้นั้นเป็นช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกในวันที่สองพฤษภาคมแอดมินก็มีเลขเด็ดเลขสวยๆเป็นเลขทะเบียนรถเครนมาฝากแฟนๆอีกเช่นเคยครับโดยล่าสุดที่วัดบึงบาประภาสวัสดิ์ที่จังหวัดปทุมธานีได้ทำพิธีตอกเสาเข็มเอกเพื่อสร้างโดมอเนกประสงค์นะครับโดยโดมแห่งนี้ได้อนุมัติงบประมาณจำนวน สี่ล้านเจ็ดแสน บาทนะครับจากพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนายกอบจจังหวัดปทุมธานีเพื่อสร้างโดมอเนกประสงค์ดังกล่าวนะครับซึ่งแน่นอนว่าคอหวยย่อมไม่พลาดเลขทะเบียนรถเครนเนื่องจากหลายๆครั้งที่มีการตอกเสาเข็มหรือทำพิธีบวงสรวงโดยใช้รถเครนนั้นส่วนใหญ่แล้วเลขทะเบียนรถเครนจะออกกันนะครับซึ่งเป็นความเชื่อของคอหวยในหลายๆพื้นที่ในทั่วประเทศนะครับโดยทะเบียนรถเครนครั้งนี้คือหมายเลขทะเบียน เจ็ดสอง ศูนย์ห้าหนึ่งสี่ นะครับ เจ็ดสอง ศูนย์ห้าหนึ่งสี่ และยังมีไฮไลท์ของงานคือมีการติดประทัดด้านบนยอดเสาเป็นการจุดประทัดเอาฤกษ์เอาชัยซึ่งเลขปลายประทัดคือเลข หกเจ็ด และ เก้าเจ็ดห้า หกเจ็ด และ เก้าเจ็ดห้า ซึ่งเลข หกเจ็ด นั้นตรงกับแนวทางของหวยเฮียนันนะครับซึ่งหวยเฮียนันนั้นมาปีนี้มีความแม่นยำค่อนข้างสูงงวดที่แล้ว เก้าเจ็ด ก็ให้โชคตรงๆอย่างไรก็ตามเป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ